เธอชอบฉันตรงไหนให้เอาปากกามาวงส่วนฉันชอบเธอแบบนี้แบบนี้
โอเค พร้อมนะครับ สามสองหนึ่ง and action
แล้วอ่ะรอเข้าซีนต่อไปเราก็ต้องทำอะไรพี่เจ
เต้น TikTok
อ่าไม่ให้ว่างเราก็ต้องเต้น TikTok เป็นประโยชน์เนาะ
สำหรับเพื่อนๆที่ใช้สมาร์ทโฟน กดติดตามพวกเราได้ที่ปุ่มนี้เลยนะคะ แล้วอย่าลืม
กดกระดิ่งกุ้งกิ้งให้ด้วยนะ
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง WiwaWawow TV วาวาเองนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะวันนี้จะพาทุกคนนะคะ ไปดูเบื้องหลังนะคะ การถ่าย cover MV เพลง เอาปากกามาวงนั่นเอง ก็คือตอนนี้เราอยู่ในสถานที่ถ่ายทำนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่คาเฟ่นั่นเองนะคะทุกคน อันนี้เป็นซีนแรกที่เราถ่ายเลยเนาะ คนแบบเยอะมากแล้วก็ร้อนมากด้วยทุกคนไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันดีกว่าบรรยากาศ ตอนนี้คือนักแสดงมาครบแล้วนะคะ นี่พระเอกเอ้ย คนเดิม อันนี้เราถ่ายอะไรรู้ป่ะ
ใช่ MV แล้ว
ถ่ายเพลงเพลง อ่ะ ถูกต้องนี่อันนี้ก็เป็น พี่วาวนะคะพี่วาวถ่ายกล้องหน่อย นี่คนนี้นะคะพี่พี่แนะนำตัวค่ะ อ่าพี่เจแปนนะคะทุกคนนี่อันนี้ว่าว่า นี่ก็เดี๋ยวทุกคนก็ไปตามดูกันนะคะว่าซีนเนี้ยจะออกมาเป็นยังไง ไปดูใน MV กัน
อันนี้น้องๆซ้อมบทกันหรือเปล่าเนี่ย ไม่ได้ซ้อม
โอเค
พร้อมยัง
พร้อมนะครับ สามสองหนึ่ง and action มือสั่นนะคะ โอเค สามสองหนึ่ง and action
เป็นไงครับผมได้เริ่มถ่ายเลยยังฮะ รออยู่ยังครับ ฮะ แอบนอน <laughs> อยากนอน
ก็ระหว่างรอนะครับ ระหว่างรอเด็กกิน เออมันย้อนแสงมากเลยอะ ระหว่างเรารอทุกคนนะครับ
นี่ทุกคนตอนนี้พระเอกสองคนของเรานะคะกำลังถ่ายอยู่นั่นเอง
แล้วเราก็เดินอย่างเงี้ยปึ๊บ
ทุกคนจะบอกว่าตอนนี้ร้อนแบบร้อนมากสี่โมงแล้วนะ
และ
สามสองหนึ่ง and action
นี่ทุกคนตอนนี้นะคะเราก็ย้ายสถานที่ location ในการถ่ายงานแล้วเนาะตอนนี้นะคะ พวกเราเนี่ยสองคนมาอยู่ที่ไหนพี่ว่าวโรงเรียนไปเดี๋ยวทุกคนก็ไปดูกันนะคะว่าจะเป็นไงโอ้โหทุกคนเรืองแสงได้แล้วค่ะ ไปค่ะทุกคนเดี๋ยวตอนนี้เราไปดูอีกคู่กันดีกว่า เออมามานี่ซีนนี้นะคะก็จะเป็นซีนที่อะไร
คุณคุณไหมคุณคุณ
อ่าซีนนี้มันคุ้นๆเนี่ยเอ้ยเขายังไม่เห็น
เอ้ยยังไม่เห็นเหรอ
นี่นี่นะคะทุกคนก็ฉากนี้จะเป็นฉากที่แบบว่า พระเอกอะสอนนางเอกเล่นบาสโอ้นางเอกยังรับบาสไม่ได้เลย ฉากนี้คุ้นๆใช่ไหมพี่เจว่าพี่พี่เคยถ่ายใช่ไหม
ใช่ใช่
ถ่ายถ่ายในคลิปอะไร
ถ่าย MV
เพลง
มาเพลง
เอ๊ะเอ๊ะ
เพลงอะไรลืมแล้ว
แพ้รุ่นน้องอ่ะอันนี้เป็นแบบว่าฉากคลิปแรกที่เรามาถ่ายด้วยกันเลยเนาะเป็นฉากที่พระเอกเล่นบาสเหมือนกัน แล้วฉากนั้นเกิดอะไรขึ้น ใครจำได้คอมเมนต์มา เออ นี่นะคะ อันนี้คือกำลังซ้อมกันอยู่นะทุกคนนะคะ
เดี๋ยววางทำท่าทูแบบ
อ่ะตอนนี้กำลังแบบบีฟอยู่นะคะทุกคน เป็นไงบ้างเหนื่อยไหม เหนื่อยปะ
ไม่เหนื่อยเลยฮะ
อ่าเหนื่อยแล้วไม่เหนื่อย
เมื่อยแล้วไม่เหนื่อย
อ่าสู้ๆทุกคน
ก็ฝั่งนี้จับมือกันจับมือกัน
ยุงไม่ไหวแล้ว
ได้ปล่อยออกมาปล่อยมันออกมา
มันอะไรกันนี่ นี่ทุกคนมันเป็นแบบว่าชายนะคือพระเอกแบบเอื้อมมือมาจับลูกบาส ผู้หญิงใครๆก็ต้องใฝ่ฝันแบบนี้ นี่ นี่นะคะก็เออบีเฟิร์ฟอยู่ แล้วอ่ะรอเข้าซีนต่อไปเราก็ต้องทำอะไรพี่เจ
เต้น TikTok
อ่าไม่ให้ว่างเราก็ต้องเต้น TikTok เป็นประโยชน์เนาะเดี๋ยวทุกคนก็ไปดูนะคะว่าจะเป็นเพลงอะไรนะไป ถึงแล้ว นี่เสร็จแล้วทุกคนใครอยากรู้นะว่าเป็นเพลงอะไรนะคะก็ดูใน TikTok ช่อง WiwaWawow TV วีว่าวาวาทีวีนะคะ
เบื่อไหมรอเบื่อปะ
โอ้ยเมื่อกี้พวกหนูถ่ายกันไม่ได้พักเลยแม่หิวข้าวปะ
หิว
อ่าใช่ตอนนี้หิวมากอันนี้เรามาถ่ายกันตั้งแต่
ตั้งแต่
บ่าย
บ่าย
สอง
บ่ายสอง
อ่าใช่ตอนนี้เป็นเวลา
กี่โมงละ
ห้าโมงโหนานเหมือนกันนะ ไปค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะทุกคนเรานะคะก็เดินทางมาถึงฉากสุดท้ายของพี่วาวแล้วไปเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะคะว่าเขากำลังถ่ายอะไรกันอยู่เนาะ นี่ นี่พี่วาวก็ไปเปลี่ยนชุดมาแล้วนะคะอันนี้เป็นแบบว่าชุดสำหรับซีนใหม่ถูกปะ พ่อเพลงของเรา สวยจังอะกล่องอะ แม่ขายนะคะทุกคนใครอยากได้ไปซื้อเอา เออ พี่เจแปนนะคะแล้วก็พี่วาวเป็นฉากมอบอะไรนะ ของขวัญให้
ดอกไม้
อ่า
ใช่ปะง่ายดอกไม้ปะ
ย่า แล้วก็อาจจะแบบว่าเหลือฉากสุดท้ายนะคะที่พวกเราจะต้องไปถ่ายด้วยกันทั้งหมดสี่คนนะคะก็คือเราวาวาพี่วาวพี่เจแปนแล้วก็พี่จีเจนะคะเราเป็นแบบเด็กสุดเลยอ่ะ นี่ทุกคนก็คือพอเราถ่ายเสร็จนะคะ
เราก็ต้องเก็บ
เราอ่ะต้องลากแป้นบาสนะคะมาเก็บที่เดิมคือตรงนี้เนาะทุกคนเนี่ยตรงนี้ <laughs> แล้วดู ใช้กำลังคนกี่คนเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกคน
เราไม่ใช้เพราะว่าเรา
ว่าโลบว่าโลบ ระหว่างที่เขาแบบลากกันเดี๋ยวเราไปเอาไม้ถูมาถูพื้นให้เขาดีกว่าเพราะมันเลอะยางปะ
ของโรงเรียน
เป็นไงบ้างพี่วาว
มาเป็นของวิชาสังคมเขาจะให้เราทำแบบจิตอาสา
อ่าเขาเคยเพราะอะไรเพราะมาสายค่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้เขาบังคับทุกคน
ไม่เขาหมายถึงตัวเขาไงเขาเคยเพราะมาสาย
อ๋อว่าเคยเพราะว่าสายที่วาทำเพราะว่ามันเป็นชั่วโมงเรียน
ใช่ และนี่นะคะก็คือเบื้องหลังการ cover MV เพลง เอาปากกามาวงถ้าเกิดใครนะคะที่แบบเอออยากดู MV เต็มๆนะคะก็อย่าลืมติดตามไว้ด้วยนะคะที่ช่อง WiwaWawow TV และก็ทุกคนนะคะอย่าลืมไปติดตามนะคะพี่จีเจแล้วก็พี่เจแปนวันนี้พวกเราสี่คนนะคะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะถ้าเกิดชอบอย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
และกด subscribe ช่อง WiwaWawow TV วันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย
ฉันมีเพียงอมยิ้ม มอบให้เธอ เป็นสัญญาแทนใจ อยากให้เรา ลองมาคบกัน